ยี่สิบ ยี่สิบห้า
อือฮึ
จำพ่อว่าแม่ยายจ๋าเปลี่ยนเราทรงใหม่แล้วซั่นดอกใหญ่ขึ้นซั่นดอก
อืม มันยาว
เออมันยาวขึ้นนะจำพ่อถาม
จ้ะยี่สิบห้าบ่
เออยี่สิบห้าบาท
จ้ะ ใหญ่กว่าเก่า
ขี่รถไปอืมยายว่ามึงคือบ่เฮ็ดร้านเอง
อือฮึ
ร้านยายไลเนาะเฮ็ดบ่ได้ดอกคันข้อยเฮ็ดข้อยบ่ได้ไปไสอยู่แม่ก็ไปเล็บจนแตกแล้วเลียดซั่นดอก
อือฮึ
อีปูอันนี้แม่นแดกเขามึงก็เบิ่งสถานการณ์นี่มึงพอแดกบ่กูซั่นดอกก็ได้กูดอก
<chuckles> เออ
กำลังไกลหลายพูน
อิหยังน่ะ
อู
อู้
อันนี้อู
จักบาท
เอ้า มื้อเช้าหนูเรียกเอานี่ หนูเลยบ่เอา หนูเลยเอานั่น
อืม
เอามันเป็นได้อิหยังนี่เนาะ
มันเป็นสายมันยืดบ่บุ
ยืดติมันหยังเลย
เดี๋ยวมันก็ลง
อืมไปอูซื้อออกเบิ่งดูยามเรานอนบ่ย้านติโอ้
อันหมู่ หมู่อั่น
บ่บ่บ่เป็นได้อันนั้นตัว
หมู่ผ้าร่มมัน มันมันขาดดี
เออ อืม
ที่สมองด้วยดิ
เป็นตามันอยู่นี่
นั่นของหนูเป็นผ้า
อืม
ที่แรกหนูว่าสิเอาสีนี้ล่ะ อยู่หน้าร้านเลานั่น เลยบ่เอา
อืมเป็นตามันดีอยู่
เมียนเดียวตัวนี้
ติ
แม่นมีสีเดียว
โอ้ย
คนเอา
หมู่นั้นมีแต่จั่งซั้นน่ะ
มีหน่อยเอาแม่เจ้าบ่ได้
<chuckles> เลยเอาหมู่ อั่น เป็นผ้า หมู่ถักเอา
แม่น
อืม
เป็นตาทน
ไปสู่ไปเนาะ
เออไฟสูดใส่เอาแต่ว่าได้นี่มันแท้
บ่ว่าแต่อยู่เถียงนาใด เรือนใด มีอู่เบ
ว้ายซื้ออู่แล้วแนวสำบายิเนาะ
ด อั่น สูอยากสำบายบ่ซั้น
ซื้อบักจกก็เมียซื้อเสียมก็ล้าเด้
อย่าไปซื้อบักจก เออ ซื้ออู่เด้อ
อืม
มันแม่นคือเขาว่าอีหลีเนาะไอ้ทัด ซื้ออู่มันสำบายตั่ว
พู้นไปเข้าห้องน้ำอยู่หลังบ้าน
ซื้อบักจกมัน มันลำบากค่ะ
เดี๋ยวมามีวันโอ้แต่ตัวขับรถกับ เลย เขาทำลายทำลายไปเรื่องเรื่องก้อน ที่มักหลอก แต่ก็มีหลังหลังที่ ว่า
โอ้คันอันนี้ออกคือโล่งจั๊วะเลยเดี๋ยวนี้
ไปผู้เดียวเลย มันไหนขายเหล็กคือเขา
บ่
อืมเข้าติด
ฮึ
ก็ให้กับเจ๊
สมัยแต่กี้แน่นอยู่
พอแรกมันยังมันก็คือโอเค มันรู้ได้
บ่แม่นขายเดะ อั่น เพิ่นฝากมาซื้อน่ะ ก็โทรซื้อให้เพิ่นน่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้ เออ คนเซาเลขหลายอยู่เดะ มันบ่ถูก
มันก็บ่ถือเนาะปีหนึ่งก็บ่ถือจักเที่ยเนาะ ปีหนึ่งมียี่สิบสี่งวดเอ้าอย่างขี้ร้ายก็ให้เป๋จักงวดสองงวดได้แหม
เออเซาเลยแหล้ว
เออ ตั้งให้แต่เขาบัดนี้แหมเจ้าของบ่ได้คืนจักเที่ย
<laughs> เฒ่ายายหนึ่งว่า มาคิดเบิ่งแล้ว เลาว่าเดือนหนึ่งเลาเบิดหลายเดะ
อืม
งวดละเป็นหมื่นพู้นเนาะ
นี่ตลาดมันเขาไปซื้อนั่นนู่นของน้ำตาลติดเขาโซ่สิบสามเหล็กสิบสามเขาหลอกเลยเขาเขาไปขายกัน
เอ้า มื้อวานรถตำกันตายเดะ
อืม
อยู่ปากทางบ้านซองแมวทางบ้านบ่อน
อืม
ทะเบียนรถเลาห้าห้าสอง
อืม
เฒ่าพ่อใหญ่นั่น ห้าห้าสอง
อืมมีสาวเว้าอยู่
ตายคาที่เลยเดะ
ตายคาที่สามศพ
แม่ อันนี้ศพเดียวเดะทัด
ติ
แม่น รถมอไซค์
เอามีสาวว่าสามศพ
อันนี้สิตำอยู่ไสบุ
เขาไปเก็บเห็ดมา อืมเขาไปเก็บเห็ดแล้วเขาเลี้ยวมาพอดีรถจอดเฮ็ดลาบลาบอยู่เว้าอยู่มื้อเช้าตอนข้อยไป
อ๋อ ตำอยู่ไสล่ะทัด
เอาอยู่หน้าปากทางบ้านตรงเมียว
คนเดียว
แต่คนเดียวติ
ผู้นั้นก็บอกพูด
แม่น คนเดียว
ก็เว้าเรื่องว่ากูเว้าเรื่องว่าแม่ใหญ่นั่นเว้าโพดซั่น
มัน มันสิมีมอเตอร์ไซค์จอด
มอเตอร์ไซค์บีไอ้บิ๊กบิ๊กไบค์กับแก๊ปตำกัน
อันนี้อั่น อันนี้แม่นอันนั้น มอไซค์เวฟธรรมดา
อืม
อืม
ไอ้รถสามบีบี
บิ๊กไบค์ อืม
ที่ตำ
เออ
แม่น เขาก็ยังไลฟ์สดอยู่เดะ
เออ อืมจั่งพ้อเอาแม่ใหญ่นี่ว่าสามศพ
สิแม่นเลาเห็นอันนั้นว่ะ
อืมเด็กน้อยหมุนอับยับว่าซั่นว่า
อืม
ผู้ชายผู้ใหญ่นี่แหล้ว
อืม
ที่ตาย
เว้าโพดซั่น
เอ้ยตังบอกมันเตรียมเลย คือบอก
โอ้ยแต่มันออกไปทำความสะอาดซอยเจ้ามื้อนี้ข้อยก็ว่ามันบุญหลายอยู่เดะมื้อนี้
งานไปเฮ็ดดูอยู่ดิสาว
ข้อยบ่เห็นมัน
ไปเฮ็ดดูตัว
ยามข้อยไปแล้วมันบ่
มื้อก่อนก็เที่ยวก่อนมันก็ไปอยู่นั่นเดะ ไปจนแล้วยังบ่กินข้าวนำมันมาฮอดเขาโรงเรียนเรื่อยอยู่ มันเฮ็ดดูอยู่อีสาว หน้าอกพู้นยังยังแม่นแล้ว
หน้าอกนี่นะมันบ่ใช่เลยซั่นดอก
ยายคือถ่ายรูปไปเลยว่าบ่เคยเห็นบ่เฮ็ดสวยจักเที่ย
ปาดโธ่เฮ็ดจนว่าแล้วซ้ำเนาะ
เที่ยดีใจว่าหน้าอกไปเฮ็ด
อืม
เอาเรื่องตัดหญ้าเลาไปก่อน
เครื่องตัดหญ้าเราซื้อใหม่เดะ
เออ
ดึงแล้วแล้วมันมันดีดออกตีมือจับเครื่องตัดหญ้าทุ่มถิ้มไปซื้อใหม่
เออ นายบ่
นายบ่
<chuckles>
เจ้าของดึงหนวดนี่ดึงแรงแล้วสายมันขาดมันฟงใส่มือเลยจับเครื่องตัดหญ้านั่นดึกถิ้มแล้วไปซื้อใหม่โอ้ย
เออ
เงินหลายเนาะซั้นดอก
เออ
บ่แม่นเดะประทัดว่าซั้นว่า มันยามเราสิเอาไปตัดมันวูบว่าซั้นว่าบัดเราติดติดดีดีว่าซั้นว่าข้อยสูนแหมว่าซั้น
อืม อืม
ข้อยก็จับทุ่มถิ้มเลยว่าซั้นว่า ธรรมดาล่ะอาเสียไปใช้แต่เงินสองมื้อไปสามมื้อไปก็เลยว่า อืม ใส่ เบิดเงิน
เราบ่มี ถึงไปเราเล่นซุมื้อเดะ สองมื้อสามมื้อเราแว่ไปทางนี้
ไปรับจ้างรับวานซื่อๆขายเลขก็บ่ได้รวยปานนั้นดอก
อืม รับจ้างเราก็บ่รับแหม
บ่เทิงผัวเทิงเมีย
คันว่าลูกส่งเงินให้บ่
บ่
เนาะ
ลูกสิเอามาแต่ไสอีนั่นก็เอาตัวบ่รอด
ห่าแม่นก็สิแม่นพระอยู่วัดก็ให้
มีแต่พ่อกับแม่เดะเลี้ยงลูก
แม่น
อีนั่น
แม่กับพ่อสิซื้อแนวกินไปว่าพระหมู่เพิ่นบ่กินแนวอยู่วัดเดะเพิ่นย้านคนใส่เพิ่น
อือ
กินแต่ของแม่
เอามาตั้งว่าแท้
เลาสิอันนี้นั่งพอแล้วแล้วก็เอาแนวกินลงไปให้พ่อกับแม่เลาก็กินหมู่แม่เฮ็ดไปให้
อืม
เราบ่กินเด้อเราย้านคนใส่ถ้าเราเจอนะ ไปบ่ได้พ่อแล้วตะปูออกจากท้องเลาก็นั่นไปหาหมอหมู่ปู่บ้านใดบุ อืม